คนไม่มีสัจจะคือหายนะของความสัมพันธ์ สัจจะจึงเป็นพฤติกรรมหรือลักษณะของคนจริง ไม่ปล่อยผ่านคำที่ให้สัญญาไว้ต่อคนอื่น จุดเริ่มต้นของความไม่น่าเชื่อถือ คนพูดไม่จำ คนฟังไม่ลืม พูดอย่างทำอีกอย่าง แบบนี้ก็คือไม่มีสัจจะนั่นเอง คนพูดทำไม่ได้ตามที่พูด ไม่รักษาคำพูด ไม่พยายามทำให้คำพูดที่ให้ไว้เกิดขึ้นจริง การกระทำเท่ากับคำพูด คำพูดไม่ได้เป็นเสียงที่ลอยในอากาศ แต่มันมีความหมายเสมอ ยิ่งคำพูดนั้นถูกมัดเป็นคำสัญญาต่อคนอื่นแล้ว ยิ่งต้องทำให้มันเป็นจริงให้ได้ ไม่อย่างนั้น คนที่ดูไม่ดีก็จะเป็นคนพูดเองที่ไม่รักษาสัจจะ ก่อนจะพูดเราเป็นนาย พูดแล้วมันจะกลายเป็นนายเรา อย่าคิดว่าแค่คำพูด พูดไปเดี๋ยวคนก็ลืม ไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป เพราะคำพูดมันบ่งบอกถึงคุณภาพของตัว